อุ้ย เฮ้ยด้วงมันไม่เห็นเราเหรอวะ
An ally has been defeated.
นี่ ไอ้ปลาไหลเอ้ย มึงช่างไม่รู้จักชะตากรรมตัวเองเลย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกหนแห่งกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นลิงให้ทุกคนดูไว้ เราเนี่ยไม่ได้เจอลิงกันมา2 เดือนแล้วไหม เดือน2 เดือนนะคลิปลิงนี่มีคลิปเดียวช่องเราเนี่ย เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะว่าจะกากขนาดไหนเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวตอนนี้จะฟาร์มยาวๆเลย นะจ๊ะ เฮ้ย มีคนคุมบัฟแดง จะไปเวทซะหน่อย เดี๋ยว ยืนตีเฉยๆไม่ได้นะน้อง ดูดิเพื่อนมาแย่งตีอ่ะผมเลยไม่เวล4เลยเห็นปะ นิสัยไม่ดีวะ เอาได้ไหม คิดว่า มาดิ ไอ้ด้วง เดี๋ยวมึงโอเค เอามังกรเอามังกร กรึ เอาตัวบางก่อนแล้วกัน
Enemy has been defeated.
โอ้ย พี่มันจับพี่น้อง รอร้านมังกร รอร้านมังกร เพราะนั่นคือหน้าที่เรา สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บัฟแดงกูไปแล้วแน่เลย โอ้ ไอปลาไหลเวน
An enemy has been defeated.
โอ้ยัง ขอบคุณที่ทิ้งบัฟแดงไว้น้อง เกือบมึง เกือบแล้ว อุ๊ย เวยเอ้ยมาโคตรหลายตัวเลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
กูคอมโบได้มั่วซั่วมากก็จริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตานี้ไม่ต้องมีลิงก็ได้นะไม่ได้ทำอะไรเลย อุ้ย เฮ้ยด้วงมันไม่เห็นเราเหรอวะ
Ally has been defeated. Your team has enemy double kill. You have defeated
อุ้ยเดินติดคืออีก
Triple kill! Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โคตรเวลิกูดเลยครับน้องๆ ก็คือแบบ ตายหมดเลยอะเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
มันไปอยู่ไหน อุ๊ย โอ้โห ตีนเพียบเลยครับน้อง ทำไมกูต้องทำตามคำสั่งมึงด้วยวะ
An enemy has been
โอ้
Nope.
defeated.
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เออไอพี่ได้คิวน้อยน้อง เออ ไม่ให้กูคิวเลยพวกนี้ พวกมึงเนี่ย เห็นกูเป็นตัวอะไรวะ กูรอมันมาฟาร์ม ไอตัวลูกกระจอก ไอด้วงเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะมาฟาร์ม buff blue วะ พี่รอแล้วรออีก มาฟาร์ม buff blue น้อย เสียเวลากูดักนะ มาฟาร์มเร็วเข้า รวมเอ้า จะไปตีทำไมล่ะ โอ้ กูรอดักตั้งนานมึงเดินมาตีเฉย ไหวไหมเนี่ย โถ ห้ามใครแย่งขอเพิ่มความวิ่งเร็วตัวเนี้ย คลิปตัวเนี้ย สวยสวยสวย ไม่นะ บนมึงจะทำอะไร ไม่ว่ายังไงก็ตาม ห้ามเด็ดขาดเลยบัฟฟ้าเนี่ย นะครับน้อง ป้อมกลางเหลือ716เราคิ 1,000 อยู่แล้วนะเราน่าจะทำได้ ท่องไว้ เราน่าจะทำได้โอเค กูทำได้ ใจเย็นไหมน้อง นี่กูรอมึงโดดอยู่กูรอมึงโดดอยู่นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบกูเรียบร้อยแค่นั้น <laughs> จบแล้ว เกิดแล้วก็ต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะฮะทุกคน เฮ้ยผมว่าถึงเวลาแล้วว่ะทุกคน ที่เราจะต้องเอา dark กันอะ อุ้ย นี่ ไอ้ปลาไหลเอ้ย มึงช่างไม่รู้จักชะตากรรมตัวเองเลย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
อุ้ยไม่เจ็บ damage มันไม่ได้โดนกูเนี่ย บนยังไงก็แตก 100% ยิ่งกว่า 100% อีกให้120ไปเลย นั่นไง
Team has destroyed
เรียบร้อยครับน้องอุ๊ย เอ้
Attack the enemy tower.
ตัวสตันมันก็เยอะเยอะเนาะน้องๆ ไม่มีป้อมแล้วก็เหมือน ไม่ได้ไม่ได้ ดีแล้วที่เรายังไม่โดดเข้าลึกอะ ไปดันบนดีกว่าเร็ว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  ตอนนี้แหละตอนนี้แหละเร็ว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  ทุบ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 ให้มันแหลกเหลว อุ้ยอย่าจับกูน้อง มาดูกันโอ้แต่กูไม่น่าจะได้เอ็มอะ อย่างน้อยก็ได้แรงคอมมานเดอร์หรอวะ เป็นไง เฮ้ย เขาเรียกว่าคิวน้อยแต่ 100% งอ เดี๋ยวเราดูคะแนนกัน ไปไงฮะโอ้โห ก็เฉือนไป 11.4 อ่ะ แต่ก็ไม่น่าภูมิใจเท่าไหร่นะเพราะกะจะคิวสัก10ตัว เดี๋ยวตานี้ไม่ค่อยได้บวกเท่าไหร่เลย แต่ก็ไม่เป็นไรเขามาเก็บดาวเขาไม่ได้มาเก็บคิว เฉียบอีกแล้วโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผม